ป้อนข้าวจริงไหมเรื่องป้อนข้าวจริง ก็คือ ระหว่างนิวซ้อมเสร็จใช่ไหมนิวก็ต้องวิ่งไปเลยเพื่อไปแต่งหน้าที่รัก วิ่งไปเพื่อไปแต่งหน้าพอไปแต่งหน้าเนี่ย มันก็จะมีเวลาในการกินข้าวได้น้อย ตอนแรกอ่ะช่างก็บอกว่ากินข้าวก่อนเลยกินเสร็จแล้วแต่งทานแต่นิวบอกว่าเอออยากจะแต่งให้มันแบบดีๆต้องอยากให้ใช้เวลาในการแต่งเยอะๆอะไรเงี้ย นางก็เลยไปนั่งแล้วซีก็ได้ยินซีก็เลยเดินไปแล้วก็ไปหยิบข้าวมาอยู่สองสามอันแล้วก็ถามนิวว่า กินอันไหน อืมในระหว่างนั้นนิวก็ต้องเซ็น benefit ไปด้วยแล้วก็ เอ่อจำเนื้อเพลงดูเนื้อเพลง run คิวซีก็เลยแกะฉันก็ไม่คิดนะก็คือแกะแกะเสร็จแล้วก็ตักแล้วก็ป้อน นิวก็เหมือนเด็กอ่ะก็คือนั่งอ่านอ่านแล้วก็แบบกินอย่างเงี้ย ก็น่ารักพอพอนางทำเสร็จปุ๊บเหมือนกินไปได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งนางก็บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกินเองพี่ซีไปแต่งหน้าทำผมเลยพี่ซีไปจัดการตัวเองได้เลยเขาก็ไปจัดการตัวเอง